ตั้งแต่ได้รู้ข่าวมาว่าประเทศญี่ปุ่นที่เรารักเนี่ยกลับมาเปิดประเทศอีกครั้งหนึ่งหลังจากปิดไปนานมากๆเลย ทุกคนก็ตั้งตารอที่จะกลับมาเที่ยวที่นี่อีกครั้งแน่นอนเลยใช่ไหมคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเขาเปิดประเทศรอบนี้มีกฎระเบียบมากมายเลยตามสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ รอบคอบชอบวางแผนแล้วก็ขี้กังวลเสมอเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวอย่างเราๆก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมกับการกลับมาญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งค่ะ กฎระเบียบการเที่ยวญี่ปุ่นนั่นก็คือ 1 ค่ะ เราต้องมี Land Operator อธิบายง่ายๆเลยนะคะ เราต้องจองมากับทัวร์ค่ะ ต้องมีหัวหน้าทัวร์คอยดูแล ระหว่างการเดินทางเข้าประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งทัวร์นั้นเนี่ยก็จะต้องมีpartner เป็นบริษัททัวร์ที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่สำคัญ เพราะว่า Land Operator ประเทศญี่ปุ่นนี้เนี่ยเขาจะเป็นผู้รับรองรับผิดชอบความประพฤติของเราระหว่างการเที่ยวในประเทศญี่ปุ่นค่ะ เอกสารสำคัญที่ทาง Land Operator ต้องออกให้เราก็คือเอกสารที่มีชื่อว่า ERFS ค่ะ เอกสารตัวนี้นะคะ ทางประเทศญี่ปุ่นน่ะเขาจะเอารายละเอียดส่วนตัวของผู้เดินทางแต่ละคนน่ะเข้าไปลงทะเบียนในระบบ ที่มีทั้งชื่อ นามสกุล สัญชาติ วันเกิด วันที่จะเดินทางเข้าประเทศ อีเมล และที่สำคัญเลยที่พักในประเทศญี่ปุ่นค่ะ เราต้องระบุให้ชัดเจนทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดเหล่านี้จะถูกเอาไปลงในระบบผ่านกระทรวงสาธารณสุขของประเทศญี่ปุ่นค่ะ จากนั้นเขาจะออกเอกสารมาให้เราที่มีชื่อว่า ERFS นี้เองค่ะ ซึ่งตัวนี้จะเอาไปทำวีซ่าค่ะ ต่อมาค่ะ การยื่นขอวีซ่า เอกสารที่ต้องเตรียมก็มีดังนี้เลยค่ะ 1 ค่ะ ERFS หรือว่าหนังสือรับรองการลงทะเบียน 2 ค่ะ แผนการเดินทางในแต่ละวัน รายชื่อผู้ร่วมทัวร์ค่ะ ไปกับใคร ไปที่ไหน ไปยังไง บอกให้ครบไปเลยค่ะ ช่องทางการติดต่อกับบริษัททัวร์หรือว่า Land Operator ในประเทศญี่ปุ่นนะคะ และอย่าลืมชื่อนามสกุลของหัวหน้าทัวร์ด้วยนะคะ และ 3 ค่ะ เอกสารประกอบการขอวีซ่า เช่น พาสปอร์ต ใบคำร้องขอวีซ่า รูปถ่ายขนาด2คูณ 1.4 นิ้ว ทะเบียนบ้าน เอกสารการทำงาน และบัญชีเงินฝากธนาคารค่ะ สถานที่ขอวีซ่าญี่ปุ่นนะคะ มีกระจายอยู่ทั่วประเทศเลยค่ะ อย่างที่กรุงเทพนะคะ อยู่ที่ตึกวันแปซิฟิกชั้น 9 ค่ะ มีที่ขอนแก่น มีที่โคราช อยุธยา พิษณุโลก เพชรบุรี ภูเก็ต ระยอง ศรีราชา ชลบุรีนะคะ สุราษฎร์ธานี หาดใหญ่ และที่อุบลค่ะ ซึ่งโดยปกตินะคะ ใช้เวลารอวีซ่าประมาณ 5 วันทำการเท่านั้นเองค่ะ รู้สึกว่าขั้นตอนจะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ แต่ต้องบอกเลยค่ะว่ามันไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ แถมรอวีซ่าไม่กี่วันเอง จากนั้นค่ะ พอถึงเวลาใกล้ๆบินเราก็ค่อยมาเตรียมตัวก่อนการเดินทางอีกนิดเดียวเองค่ะ ซึ่งนั่นก็คือ 1 ค่ะ ใบรับรองผลตรวจโควิดที่เป็นลบค่ะ ตรวจก่อนออกเดินทางภายใน 72 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งนั่นหมายความว่านับเวลาย้อนไปจากเวลาไฟล์บินออกจากประเทศไทยค่ะ และ 2 ค่ะ พอได้ตรวจโควิดเสร็จแล้วเนี่ยก็เปิดมือถือเลยค่ะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า MySOS แล้วก็เริ่มการลงทะเบียนได้เลยค่ะ หลังจากดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีให้กรอกชื่อพาสปอร์ตค่ะ ชื่อนามสกุลนะคะ เลขที่พาสปอร์ต วันเดือนปีเกิด จากนั้นมีขึ้นคำว่า pre-registration ค่ะ กดเข้าไปตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้สำคัญค่ะ ขอให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมข้อมูลให้พร้อมก่อนไปต่อค่ะ และข้อมูลที่ต้องการใช้มีตามนี้เลยค่ะ วันเดินทาง รายละเอียดสายการบิน เลขที่เที่ยวบินนะคะ เลขที่นั่ง ทั้งขาไปและขากลับค่ะ ที่อยู่ในญี่ปุ่น ตรงนี้ให้ใส่ที่อยู่ของโรงแรมได้เลยนะคะ เบอร์ติดต่อภายในประเทศ ตรงนี้ให้ใส่ Land Operator ไปเลยค่ะ อีเมลค่ะ อันนี้นะคะ เขาบอกว่าจะใช้สำหรับการติดต่อเพื่อแจ้งข้อมูลค่ะ เบอร์ติดต่อสำหรับคนใกล้ชิดในประเทศไทยนะคะ หรือญาติพี่น้องหากเกิดเหตุฉุกเฉินค่ะ รายละเอียดการฉีดวัคซีนนะคะ ฉีดอะไรไปบ้างแล้ว เข็มล่าสุดฉีดไปเมื่อวันที่เท่าไหร่ใส่ไปเลยค่ะ ผลตรวจโควิดค่ะ ที่ต้องตรวจแล้วไม่เกิน 72 ชั่วโมงก่อนการเดินทางค่ะ รายละเอียดครบหมดแล้วตามนี้นะคะ ก็ไปต่อกันได้เลยค่ะ การลงทะเบียนแบ่งเป็นทั้งหมด 4 ส่วนด้วยกันค่ะ ตามรูปนี้เลยนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆทำจากช่องแรกไปค่ะสำหรับช่องแรกนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ เริ่มกันที่เปลี่ยนภาษาก่อนเลย มีภาษาไทยด้วยนะคะ เริ่มที่ใส่ข้อมูลนะคะ ใส่ที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นค่ะ รายละเอียดต่างๆ ก็ใส่ตามที่เขาถามไปเลยค่ะ คำถามก็จะประมาณว่า 14 วันก่อนหน้านี้ไปประเทศไหนมาบ้างนะคะ ช่วงนี้มีอาการอะไรไหม มีการสัมผัสผู้ป่วยบ้างไหม คำถามแนวห่วงใยดูแลเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ให้ใส่อีเมลเพื่อการติดต่อค่ะ แล้วก็ใส่เบอร์ติดต่อในประเทศญี่ปุ่น และบุคคลใกล้ชิดค่ะ ช่องที่ 2 ค่ะ กดเข้าไปค่ะ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนลงไปเรื่อยๆค่ะ ตรวจเช็คข้อมูลค่ะ ถ้ารายละเอียดถูกต้องตามนี้แล้วก็กดโอเคไปเลยค่ะ ช่องที่ 3 ค่ะ กรอกรายละเอียดวัคซีนที่เราฉีดมาค่ะ และช่องที่ 4 ค่ะ ใส่ใบรับรองผลตรวจโควิดไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ รอผลการรีวิวเลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ต้องทำก่อนการเดินทางไปถึงญี่ปุ่น 6 ชั่วโมงค่ะ บางคนหน้าจอจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าค่ะ บางคนเป็นสีแดง บางคนเป็นสีเหลือง แต่อย่าเพิ่งกังวลไปค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย พอไปถึงที่สนามบินญี่ปุ่นแล้วเนี่ย เขาก็จะมีหน้าที่คอยดูแล คอยช่วยตรวจสอบให้อีกทีนึงค่ะ ต้องบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาให้เครดิตคนไทยมากเลยนะคะ ถือเป็น tier ที่ไม่ต้องกักตัวแล้วค่ะ เข้าประเทศได้เลย พร้อมรับนักท่องเที่ยวชาวไทยมากๆเลย ถ้าใครเนี่ยกำลังคิดถึงญี่ปุ่นอยากจะกลับมาซึมซับบรรยากาศญี่ปุ่นนะคะ รีบกลับมากันนะคะ ชาวญี่ปุ่นเขารอเราอยู่ค่ะ เขารอต้อนรับเรากันมากๆเลยค่ะ